เพื่อนของโยบทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นเอลีฟัสบินดัดและโสฟา กล่าวแก่โยบจนไม่มีอะไรจะกล่าวแล้วก็ยังคิดว่าโยบยังจิตใจแข็งกระด้างยังคิดว่าตัวเองชอบธรรมดังนั้นเขาจึงหมดปัญญาหมดคำพูดที่จะพูดกับโยบนะครับ ทั้งสามคนบอกว่าเบิร์ดคำซิเว้ากับโยบแล้วนะครับพี่น้องครับเรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีนะครับ นะเราอ่านกันในพระธรรมโยบบทที่สามสิบสอง สามสิบสามและสามสิบสี่ครับพี่น้องที่รักครับหลังจากที่ เพื่อนทั้งสามคนไม่มีอะไรจะพูดแล้วยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งครับที่นั่งฟังเรื่องราวต่างๆนั่งฟังโยบแก้ต่าง และก็รู้สึกว่าอดรนทนไม่ไหวในสิ่งที่โยบมีความเชื่อมั่นในความชอบธรรมของตัวเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นรู้สึกว่าเขากำลังจะ ชี้ความกระจ่างให้โยบได้เห็นบางสิ่งบางอย่างในความผิดปกติของโยบแต่แท้จริงแล้วเขาเองไม่เข้าใจสถานการณ์เลยนะครับแต่ว่า ชายหนุ่มคนนี้ชื่อเอลีฮูเนี่ยนะครับเขาก็ยัง มี นะครับมุมมองบางส่วนที่ถูกต้องต่อพระเจ้านะครับเอาละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันครับ เริ่มต้นในบทที่สามสิบสองเอลีฮูเน้นไปที่การแนะนำตัวเองนะครับและพอถึงข้อที่สี่ เอลีฮูย้ำครับว่า ตัวเขาเองนั้นอดทนรอคอยครับ ก็ มีสาเหตุสองประการด้วยกันที่เอลีฮูไม่พูดแทรกนะครับ รอให้ทั้งสามท่านพูดจบก่อน เอลีฮูบอกในข้อหกบอกว่าตัวท่านเองนั้นมีอาวุโสน้อยกว่าโยบและเพื่อนโยบทั้งสามคนในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสน้อยเนี่ย ก็ต้องให้ความเคารพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าดังนั้นกำลังบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนมีมารยาทไม่ละเมิดมารยาทการสนทนาไม่อยากจะพูดแทรกนะครับ เหตุผลอีกอันหนึ่ง ที่เอลีฮูรอให้ทั้งสามท่านพูดจบเพราะว่า เขาต้องการจะฟังเนื้อหาเรื่องราวทั้งหมดก่อน เรียกว่าเก็บข้อมูลก่อนจากนั้น เก็บข้อมูลประมวลผลแล้วเพื่อจะเอา ทั้งสิ่งทั้งหมดทั้งสิ้นที่เขาได้ยินมานั้นโต้แย้งนะทั้งโยบและเพื่อนโยบทั้งสามคน พี่น้องครับในตัวเอลีฮูเองเนี่ย เขาเองนะครับในการพูดของเขาเราจะฟังว่าเขาเป็นคนที่มี self-center สูงเหลือเกิน ก็คือมีมีเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง นะ จะบอกว่าเย่อหยิ่งใช่ไหม ก็ก็เรียกว่าได้นะ สังเกตครับ เพราะว่าเอลีฮูใช้หลายครั้งเหลือเกินบอกว่า จงฟังข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้ เห็นไหมฮะ ในข้อสิบบอกว่า ขอฟังข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ากล่าวความคิดเห็นของข้าพเจ้าด้วยเห็นไหมฮะ นะ ใน และในข้อสิบเจ็ดบอกว่า ข้าพเจ้าจะสำแดงความคิดเห็นของข้าพเจ้า โอ้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เอลีฮูพูดมาทำให้เรารู้นะครับรู้ว่า ตัวเขาเองมีความมั่นใจในตัวเองสูงมั่นใจในความเชื่อและหลักคิด หลักคิดในในที่นี้นะครับหลักคิดเป็นหลักคิดเกี่ยวกับพระเจ้าเราสามารถพูดได้ว่าเขามีหลักศาสนศาสตร์ของตัวเขาเองและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขามีความเข้าใจต่อพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่ถูกกว่าทั้งสี่คนนั้น นะครับหลังจากที่ เอลีฮูนะครับได้แนะนำตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอลีฮูเองก็ได้เหตุผลด้วยกันสี่ประการด้วยกันนะครับในบทที่สามสิบสองเนี่ย เพื่อจะบอกว่าเหตุใดที่เขาควรจะพูดแล้วเหตุใดที่ทั้งสี่ท่าน จำเป็นต้องฟังเขาฮะ เขากลายเป็น เป็นคนที่ ต้องการโน้มน้าวให้พวกเขาทั้งสี่คนนั้น ฟังครับ และสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นสิ่งที่ควรค่ากับทั้งสี่คนได้ยินนี่คือสิ่งที่เอลีฮูต้องการจะสื่อสารกับทั้งสี่ท่านไม่ว่าจะเป็นโยบเอลิฟัสบินดัดและโซฟาครับ ประการแรกครับ เอลีฮูมีความไม่พอใจครับ ไม่พอใจใครครับไม่พอใจทั้งสี่คนเลย ทำไมอย่างนั้นครับ เอ่อเอลีฮูโกรธโยบฮะ โกรธโยบที่โยบหาเหตุผล หาเหตุผลให้ตัวเองแทนพระเจ้า นะครับ เอลีฮูโกรธเพื่อนโยบ ที่เพื่อนโยบทั้งสามคนเนี่ยปฏิเสธโยบโดยสิ้นเชิง และคิดว่าโยบ นะครับเป็นเหมือนอย่างที่เขาคิดเขาพูด เอลีฮูโกรธโยบเพราะโยบคิดว่าพระเจ้านั้นคิดผิด เอลีฮูโกรธเพื่อนโยบเพราะเพื่อนโยบก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าโยบคิดผิดเรื่องใดบ้าง ครับ พี่น้องครับเอลีฮูรู้สึกเบื่อหน่ายกับความ อ่อนด้อยในการต้อนนะครับโยบของเพื่อนทั้งสามคนรู้สึกเบื่อหน่ายในความล้มเหลวของเพื่อนทั้งคนนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> นี่คือสิ่งแรกเอลีฮูไม่พอใจครับ อันที่สองฮะ เอลีฮูบอกว่า ตัวเขาเองได้รับการดลใจนะครับในข้อแปดถึงข้อสิบ เนื่องจากว่าเอลีฮูเนี่ยมีอาวุโสน้อยกว่าทั้งสี่ท่าน จึงไม่สามารถอวดอ้างได้ว่าตัวเองมีประสบการณ์มีความรู้มากกว่าพูดไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่เขาพูดนะ ในข้อ สิบใช่ไหมครับที่บอกว่า ตัวท่านเองนั้น ตัวท่านเองได้รับการดลใจจากพระวิญญาณของพระเจ้าวิญญาณที่อยู่ภายในข้าพเจ้านะครับได้เร้าใจข้าพเจ้า นะครับในข้อสิบแปดนะครับมีพูดครั้งหนึ่งในข้อสิบ นะครับในข้อสิบ ข้าพเจ้าจะบอกสิ่งที่ตัวเองรู้แก่ท่านนะ ในข้อแปดบอกว่า แท้จริงแล้วจิตวิญญาณที่อยู่ภายในข้าพเจ้าจิตวิญญาณที่อยู่ในข้าพเจ้านี่แหละจะเป็นผู้พูดให้พวกท่านเข้าใจ เอลีฮูอวดอ้างพี่น้องครับผมต้องใช้คำว่าเอลีฮูอวดอ้างแอบอ้างว่าพระวิญญาณดลใจให้เขาพูดเดี๋ยวผมมีเหตุผลนะครับในบทที่พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะรู้ว่าพระเจ้าไม่พูดถึงเอลีฮูเลยนะ ไม่พูดถึงเลย นะครับ เอาละครับต่อไปครับ เออเอลีฮูนั้นชักชวนเพื่อนโยบนะครับด้วยวลีซ้ำๆให้จงฟังข้าพเจ้าจงฟังคำพูดข้าพเจ้า พี่น้องครับ คนที่มีพระวิญญาณพระเจ้า ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับที่มีลักษณะแบบนี้คือเอาตัวเองเป็น เป็นศูนย์กลางเป็นเขาเรียกว่ามี self-center สูงนะฮะ ไม่มีใครนะครับที่มีการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วจะมีความเย่อหยิ่งเหมือนเอลีฮู เอลีฮูบอกทุกอย่างทุกสิ่งนั้นนะครับเป็นความคิดของเขาทุกคนต้องฟังเขาทุกคนต้องเชื่อเขา นี่คือสิ่งที่เอลีฮูกล่าวกับเพื่อนโยบนะครับอันที่สามครับ ในข้อสิบสี่นะครับข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอลีฮูบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนกลางครับ เขาไม่เข้าข้างฝ่ายใดเลยเขาจะพูดแบบกลางๆที่สุด นะครับดังนั้น บอกว่าเพื่อนโยบทั้งหมดและตัวโยบเองนะครับไม่ได้ ไม่ได้ที่จะ เป็นคือไม่ได้เป็นศัตรูเขาคำพูดของเขาที่พูดไปก็ไม่ใช่เป็นการตอบโต้แต่ จะเป็นการแสดงความคิดเห็นของตัวเขาเองเอลีฮูชี้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่มีเหตุผลครับที่จะเข้าข้างใครเพราะเพื่อนทั้งสามคนนั้นก็ไม่ได้เป็นศัตรูเขานะครับและเอลีฮูเองก็ยังกล่าวหลีกเลี่ยงในการทบทวนข้อโต้แย้ง นะครับกับเพื่อนๆทั้งสามคน เอลีฮูบอกว่าตัวเองเป็นกลางแต่จริงๆถ้าเราอ่านนะครับในบทนี้เราจะเห็นว่าเอลีฮูไม่ได้เป็นกลางเลยครับ เอลีฮูกล่าวด้วยความโกรธครับ พี่น้องครับคนที่กล่าวเป็นกลางเนี่ยเขาจะไม่มีอารมณ์มาร่วมถูกไหมครับ อันนี้ ใส่อารมณ์มาเต็มเลย แล้วเขาเห็นว่า สิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็น เวลาเขาพูดอะความโกรธของเขามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าเป็นเรื่องของเชิงปรัชญาหรือเป็นหลักการคิดต่างๆ นะครับ แล้วสังเกตนะครับเวลาเขาพูด กับโยบเนี่ย เขาจะไม่เรียกโยบว่าท่านไม่เรียกว่าอะไรเลยครับถ้าถ้าเราจำได้พี่น้องครับในบทก่อนหน้านี้ โยบได้แนะนำตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือต่อบรรดาคนในเมืองใช่ไหมครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะ เอ่อพวกขุนนางพวกต่างๆก็ต่างให้การยอมรับและเคารพแต่กับโยบ แต่มาดูเอลีฮูพูดกับโยบ เขาเป็นเด็กกว่าใช่ไหมครับแต่เขาเรียกชื่อโยบทุกคำเลย โยบ นะท่านไม่ไม่ไม่มีเรียกท่านเลยนะ เออมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับข้อสามสิบเอ็ดนะครับท่านโยบ ท่านโยบขอจงฟังข้าพเจ้า ข้อห้าบอกว่า ในข้อสามสิบบทที่สามสิบสี่ข้อสามสิบห้านะครับบอกว่าโยบพูดอย่างไม่มีความรู้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดกับโยบเนี่ยเหมือนกับคนรุ่นเดียวกันเหมือนกับคนที่มีความรู้ต่ำกว่าเขาเหมือนกับโยบเป็นคนที่มีอาวุโสต่ำกว่าเขา นะครับจริงๆแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ผิดปกติมากนะครับของมารยาททางสังคมในยุคตะวันออกใกล้โบราณในสมัยนั้นนะครับซึ่งเขาจะ ให้ความเคารพกับผู้อาวุโสอย่างมากนะครับถ้าพี่น้องจำได้ บินดัดใช่ไหมครับเขาให้เกียรติกับผู้อาวุโสมากเลยนะฮะ อันที่สี่ครับ สิ่งที่เอลีฮูพูดก็คือว่าเอลีฮูเองมีความอัดอั้นตันใจอย่างมากครับสุดท้ายครับเขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะพูดเนี่ยตัวเขาความคิดภายในจิตใจของเขาเหมือนกับถุงหนังองุ่นที่มันบรรจุไวน์เข้าไปใหม่ครับแล้วมันก็เกิดแก๊สมันก็เต่งเต็มที่เลยมันพร้อมที่จะพูดเขาเห็นไหมเขาพูดด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองครับแล้วแอบอ้างด้วยว่าเขารับอำนาจนี้นะครับ มาจากพระเจ้าที่จะบอกทุกสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พี่น้องครับ ผมอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไป สุดท้ายที่สุดนะครับเมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงปรากฏพระองค์แก่บรรดาทั้งห้าคนนี้ พระเจ้าพระองค์ทรงไม่ได้พูดถึงและเพิกเฉยกับเอลีฮูเลยนะครับและก็ ทุกสิ่งที่เขาพูดเนี่ย พระเจ้าไม่ได้ตรัสด้วยเลยนะครับไม่เอามาหยิบยกมาพูดด้วยมาพูดด้วยเลยแต่เพื่อนทั้งสามคนนั้นพระเจ้าก็ทรงตรัสด้วยและตำหนิด้วยและโยบพระเจ้าก็กล่าวด้วยเป็นพิเศษยกเว้นเอลีฮูคนเดียวครับ ในบทที่สามสิบสามครับเราจะเห็นความเป็น self-esteem ของของเอลีฮูสูงมากนะครับ ในข้อหนึ่งบอกว่า ท่านโยบ บัดนี้ขอฟังคำของข้าพเจ้า ขอเงี่ยหูฟังถ้อยคำทั้งสิ้นของข้าพเจ้าเถิด เอลีฮูแอบอ้างว่าตัวเขาได้รับการดลใจจากพระวิญญาณพระเจ้าที่อยู่ภายในเขานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราประเมินคำพูดทั้งหมด เอลีฮูพยายามบอกในสิ่งที่โยบไม่รู้ นะครับ สิ่งที่โยบไม่ได้คำตอบพี่น้องครับการรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแน่นอนครับมันทำให้เรารู้สึกมั่นคงใช่ไหมครับ เราก็อยากจะรู้ว่า <coughs> อะไรมันเกิดขึ้นกับเราบ้างอะไรมันเกิดขึ้นในชีวิตเรา โยบก็อยากรู้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทรัพย์สินที่มันถูกปล้นไปถูกทำลายไป ลูกชีวิตของลูกชายลูกสาวสิ้นไปเนี่ยแล้วตัวเขาต้องมาเจ็บป่วยและความสัมพันธ์ตัวเองกับเพื่อนรอบข้างประชาชนรวมถึงในครอบครัวมันสะบั้นลงเนี่ย โยบก็อยากรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ครับ ทำไมเขาต้องมาทุกข์ทรมาน ด้วยนะครับเขาไม่ใจเขาไม่เข้าใจสาเหตุทำไมพระเจ้าไม่บอกเขา ครับ ดังนั้นในคำที่โยบพูดออกมากับเพื่อนๆพี่น้องครับเราฟังเนี่ยเรารู้สึก หมองหม่นไปกับโยบเลยเนาะเราก็รู้สึกเศร้าใจไปพร้อมกับเขาเลย นั้นเอลีฮูครับจึงใช้โอกาสนี้ครับบอกกับโยบว่า เขามีคำตอบสำหรับคำถามที่โยบข้องใจที่สุดว่า ทำไมพระเจ้าไม่ทรงบอกว่าอะไรเกิดขึ้นกับโยบ เอลีฮูนะครับนะใช้ คำพูดที่บอกว่า พระเจ้าเองพระเจ้าพยายามที่จะตอบโยบนะแต่โยบไม่ฟังเองครับ จริงๆแล้วประเด็นนี้นะครับเอลีฮูนั้นมีความคิดที่ผิดต่อพระเจ้าไปมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าพระเจ้าเองถ้าพระองค์ทรงต้องมาตอบคำถามเราทุกคำถามนะครับ เราจะไม่ได้รับการทดสอบอย่างแท้จริงครับ พี่น้องครับ ถ้าพระเจ้าตรัสว่า โยบซาตานจะทดลองเจ้าและทรมานเจ้าแต่ในที่สุดเจ้ารับการรักษาและรับทุกอย่างกลับคืนมาพี่น้องครับโยบ จะไปจะรับการทดสอบไหมครับเพราะเขารู้อยู่แล้วไงเหมือนกับที่เราอ่านพระคัมภีร์เรารู้แล้วว่าเกิดอะไรกับโยบเรารู้ตั้งแต่ตอนต้นและตอนปลาย นะครับเราจึง เราจึงมีความเขาเรียกอะไรฮะไม่ได้ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมไปกับโยบ ใช่ไหมครับไม่ได้มีอารมณ์ร่วมร่วมกับโยบแล้วก็เพื่อนโยบด้วย ดังนั้นเนี่ย การที่ ถ้ารู้สถานการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นถ้าโยบรู้ว่าพระเจ้าใช้เขาเพื่อเป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับมารซาตานพี่น้องครับนั่นก็ไม่ใช่การทดสอบของพระเจ้าแล้วครับ เพราะว่าการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนะครับไม่ใช่ความเจ็บปวดไม่ใช่ความเจ็บป่วยไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นเพราะว่า โยบ ไม่รู้สถานการณ์ของตัวเองครับว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขา ว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมาน การทดสอบที่ยิ่งใหญ่บางครั้งอาจจะเป็นการที่เราวางใจในคุณงามความดีของพระเจ้าก็ได้ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรานั้นไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เราต้องเรียนรู้ที่จะวางใจพระเจ้าผู้ทรงเมตตาพระเจ้าผู้ทรงแสนดีครับ ไม่ใช่วางใจในชีวิตที่ดี แม้ชีวิตที่ดีเหมือนโยบในชีวิตดีทุกอย่าง perfect ทุกอย่างแต่วันหนึ่งทุกอย่างมันพังทลายต่อหน้า พี่น้องครับนี่คือการทดสอบมาถึง พอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันเป็นคำถามที่ question mark อยู่ในใจของโยบว่าเขาจะยังเชื่อและวางใจพระเจ้าองค์นี้อยู่ไหม เหมือนกันครับพี่น้องที่รักครับเราทุกคนเนี่ยเหมือนกัน ถ้ามันเกิดความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเราการสูญเสีย การพังทลายการ เอ่อเจ็บปวดการที่คนอื่นมาต่อว่าเราโดยไม่มีเหตุ ปัจจัยแห่งความทุกข์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น พี่น้องครับ เราต้องถามตัวเองทุกครั้งครับ ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรายังเชื่อวางใจในพระเจ้าอยู่ไหม ถ้าเรายังเชื่อวางใจในพระเจ้าอยู่ พี่น้องครับเรากำลังจะผ่านการทดสอบโยบก็เหมือนกัน นะครับโยบก็กำลังจะผ่านการทดสอบเพราะเขายังเชื่อวางใจและไม่แช่งด่าพระเจ้าเห็นไหมครับ ประเด็นต่อมาครับเอลีฮูกล่าวว่า นะครับ บอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงตรัสครั้งแล้วครั้งเล่าพระเจ้าผ่านตรัสนิมิตผ่านตรัสความฝัน ผ่านตรัสคนกลาง โยบเนี่ยรู้เรื่องเหล่านี้ดีนะครับเอลีฮูกล่าวหาว่าโยบไม่ใส่ใจที่จะฟังพระเจ้าครับ เป็นเรื่องจริงไหมครับไม่ใช่เรื่องจริงเลย เอลีฮูขี้ตัวนะครับ เขากำลังเข้าใจในสิ่งที่โยบใส่ใจพระเจ้าผิดเลยครับ พี่น้องครับ โยบใส่ใจฟังพระเจ้าแต่พระเจ้าตอบหรือยังยังไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมครับเราอ่านพระคัมภีร์มาเนี่ยเห็นพระเจ้าตอบไปยังยังเลย เดี๋ยวเอลีฮูจะตะลึงพึงเพลิดเมื่อพระเจ้าตอบเขาทั้งห้าทั้งสี่คนไม่รวมเอลีฮูนะครับเพราะพระเจ้าไม่ได้พูดกับเอลีฮูครับ <coughs> พี่น้องที่รักครับ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อ มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ไหมครับ มีประโยชน์ครับ ถ้า เรา ขอความเข้าใจจากพระเจ้าถ้าเราอดทน และพึ่งพารอคอยการช่วยกู้จากพระเจ้า หลายครั้งครับเราอาจจะตั้งคำถามโดยเราไม่คิดไม่ถึงว่าขณะที่เราดำเนินชีวิตตามปกตินั้น พระเจ้า พระองค์กำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราครับ พี่น้องครับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นทำให้เราได้เข้าใจคนอื่นที่มีความทุกข์ด้วยเหมือนกันครับ และเรากำลังจะถูกเตรียมใจเข้าสู่การปลอบประโลมใจของพระเจ้าเมื่อเราได้รับการปลอบประโลมใจของพระเจ้าเราจะมีความเข้าใจคนอื่นที่มีความทุกข์เหมือนกับเราบางคนไม่เข้าใจเรื่องการสูญเสียบางคนสูญเสียพ่อแม่สูญเสียภรรยาสามีลูกที่รัก พี่น้องครับนี่มันความเจ็บปวด และเราจะเข้าใจความเจ็บปวดอย่างนั้นได้ยังไง ก็ในวันที่เราเจอเหมือนกับเขานั่นแหละครับ นะ พี่น้องครับเราจะไม่มีทางเข้าใจคนที่เป็นโควิดจนกว่าเราจะเป็นโควิดเหมือนกับเขานะฮะ ดังนั้น ความทุกข์ทำให้เราเข้าใจและพร้อมเตรียมใจที่เข้าสู่การปลอบประโลมใจผู้อื่นด้วยเหมือนกันดังนั้นความทุกข์ที่เกิดขึ้น ทำให้เรายอมรับการช่วยเหลือจากคนอื่นมันทำให้เราถ่อมใจลงครับหลายคนนะครับ อาจจะมีวิถีชีวิตที่มีความมั่งคั่งมีฐานะความเป็นอยู่มีตำแหน่งทางสังคมที่สูง โดยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเลยครับบอกว่าตัวเองมีทุกอย่างแล้วขอเป็นพรดีกว่า แต่พอเกิดความทุกข์เกิดขึ้นพระเจ้าจะให้ วิถีที่เกิดขึ้นกับเขานะฮะเป็นเหตุทำให้เขาต้องยอมรับการช่วยเหลือจากคนอื่น ยอมรับที่จะเชื่อฟังและยอมรับที่จะเรียนรู้พระเจ้ากับความทุกข์ที่เกิดขึ้นครับพี่น้องครับ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นเราจะเข้าใจความทุกข์ ที่เล็งไปถึงพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานอย่างไรในสวนเกสเสมเนก็ดีในบนกางเขนก็ดีนะครับในค่ำคืนก่อนที่จะเข้าสู่กางเขนก็ดีพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ มันทำให้เราเข้าใจว่าพระเยซูทรงทนทุกข์อย่างไรเราบางทีเราเจ็บปวดนิดเดียวนะครับแต่เมื่อเรานึกถึงพระเยซูมันเทียบกันไม่ได้ นั้นเราเข้าใจครับพี่น้องครับพระเจ้าจึงอนุญาตให้เราสัมผัสความทุกข์บนโลกนี้ไงครับอาเมนไหมครับขอบคุณพระเจ้าครับในความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราครับ ในบทที่สามสิบสี่ครับเอลีฮูประกาศชัดเจนว่าพระเจ้าพระองค์ทรงยุติธรรม ครับ พระเอลีฮูบอกกับโยบว่าท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ครับรวมถึงเพื่อนโยบด้วยขอให้ฟังคำข้าพเจ้า ขอจงเงี่ยหูฟังข้าพเจ้า ครับ เพราะหูที่ตรวจสอบถ้อยคำเหมือนลิ้นที่ ริมรสอาหาร กำลังบอกว่าหูของคนที่ชอบทำหูคนดีๆเนี่ยจะสามารถแยกได้ว่าสิ่งไหนมันมาจากพระเจ้าสิ่งไหนมาจากมารซาตานนะครับกำลังบอกว่าให้เขาตั้งใจฟังนะเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจะมาจากพระเจ้าเห็นไหมครับเขากำลังมีความมั่นใจตัวเองสูงแล้วก็บอกกับ โยบว่า โยบยังเป็นคนที่ทำผิดบาปอยู่เสมอนะครับ โยบพูดได้ไงว่าตัวเองไม่มีความผิด โยบพูดได้ไงว่าพระเจ้าไม่ทรง ไม่ทรงยุติธรรมกับโยบ ดังนั้น โยบจะไม่สามารถพูดได้เลยว่าข้าพเจ้าเป็นฝ่ายถูกพระเจ้าเป็นฝ่ายผิด เอลีฮูเอง ก็ยังยืนยันครับว่าพระเจ้าพระองค์ไม่ทรงทำบาป พระองค์ทรงยุติธรรมนะครับก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นเอลิฟัสบินดัดโซฟา บางครั้งพวกเขาก็พูดเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าถูกต้องนะครับ ถูกต้องเลยทีเดียวแต่สิ่งที่ผิดพี่น้องจำได้ไหมทำไมเขาผิด เขามีสมมติฐานที่ผิดนะครับ มีข้อสรุปที่ผิดมีการประยุกต์ใช้ที่ผิด ในเนื้อหาเดียวกันแทนที่จะไปพูดกับอีกคนนึงแต่เอามาใช้กับอีกคนนึง มันเป็นคนละเรื่องกันมันเป็นคนละบริบทกัน อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับบางครั้งเราเป็นคริสเตียนเรามีความรู้พระคัมภีร์เยอะมีประสบการณ์ชีวิตมาก แต่เราต้องตรวจสอบพระวจนะที่เราจะนำมาใช้ก่อนนะครับว่า ข้อสรุปที่เราจะใช้พระวจนะนั้นมันสอดคล้องกับพระวจนะโดยรวมไหมมันสอดคล้องกับพระประสงค์และพระลักษณะพระเจ้าหรือเปล่า นะครับบางครั้งเราเอาคำพูดของเราไปใส่ปากพระเจ้าไปใส่พระโอษฐ์ของพระองค์และพระองค์พูดแทนเรา อย่างนี้มันมันไม่ถูกนะครับพี่น้องที่รักครับแล้วก็เอลีฮูก็เป็นแบบนั้นนะครับทั้งบินดัดเอลิฟัสโซฟาก็เป็นลักษณะแบบนั้น นะครับแม้จะมีความเข้าใจเรื่องราวพระเจ้าถูกแต่มีสมมติฐานที่ผิดประยุกต์ใช้ที่ผิดพูด สิ่งนั้นผิดคนนะครับนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาช่วยเรานะครับเอาละครับพี่น้องครับ วันนี้บทสรุปครับพระธรรมโยบบทที่สามสิบสอง สามสิบสามและสามสิบสี่ครับ และวันพรุ่งนี้ครับเราพบกันครับในอีกสามบทที่เหลือของเอลีฮูครับที่จะพูดเราไปดูด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ